สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้ พี่เพชรก็ลองเปิดไฟดูเด้อ ไฟตามซุ้มต่างๆที่วันนี้พี่โซดาเพื่อน เดินไฟให้อย่างเร่งรีบเพราะว่าเราต้องเร่ง พี่โซดาเพื่อนก็จัดเต็มให้วันนี้นี่เห็นไหม อันนี้ไฟลานจอดเรา พี่เพชรก็วางแผนไว้แล้วว่า มันต้องสว่างกว่านี้ แต่ จะเป็นไฟอะไรพี่เพชรขออุบไว้ก่อน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ห้องน้ำ แต่ตัวนี้ยังไม่ใช่ไฟจริงเด้อตัวนี้คือเราเอามาติดพี่เพชรเอามาติดไว้เพื่อ แสงสว่างแล้วก็เราจะดูแสง ดูความเหมาะสมของตำแหน่งของไฟที่อยู่ตรงไหน มุมไหนมั่ง นี่ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็ดน้อย ของเรานั่นเอง นี่เห็นปะ นี่ เดี๋ยวพี่เพชรก็จะเติมไฟ อันนี้แค่ไฟขึ้นแค่ประมาณ 30% ที่พี่เพชรวางไว้นะ ไฟขึ้นแค่ 30% ยังไม่เต็ม 100% อันนี้แค่เปิดคร่าวๆ จะดูตำแหน่งดูมุมดู จุดต่างๆที่ ตรงไหนเหมาะสม ที่จะเติมไฟเข้าไป นี่ เริ่มแต่ซุ้มหลังที่6ของเราเด้อ นี่ เข้ามาเดี๋ยวพี่เพชรเข้าซุ้มก่อน นี่เพราะว่าหลังที่7วันนี้ค่ำก่อน พี่สดามีธุระก็เลย ยัง พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้แหละ นี่เราก็อยู่ในซุ้มต่างๆ ซุ้มหลังที่6เด้อไฟยังไม่เต็ม อันนี้แค่คร่าวๆเฉยๆ เปิดให้ดูว่า แสงสว่าง ประมาณไหน นี่เห็นปะ แต่ไฟซุ้มมีซุ้มหนึ่งที่มันขาด นี่ ไฟซุ้มนี้ หลังที่4ที่หลอดขาดเด้อนี่ตรงนี้จะมืดหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนหลอด นี่ก็หลังที่3หลังที่2หลังที่1นั่นเอง พี่เพชรก็วางตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เล็งไว้แล้วว่า ไฟเราน่าจะอยู่จุดไหนมั่ง ของร้านของเรานั่นเอง นี่เห็นไหม มองโดยภาพโดยรวมเด้อพี่ๆนึกภาพออกไหม คอยดูว่าพี่เพชรจะทำได้หรือเปล่านี่แต่พี่เพชรมองตำแหน่งมองมุมมาแล้วเล็งไว้แล้วว่าเราจะจัดไฟใส่ตรงไหนมั่ง มุมนู้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้นี่เห็นไหม ตอนนี้แค่ 30% ที่ไฟเราขึ้น ยังไม่เต็ม 100% ถ้าไฟเต็ม100เมื่อไหร่เนี่ยขอบอกว่า สุดยอด เราจะ เป็นร้านที่ขอบอกว่าฟิน เห็นไหมเนี่ย ยังไงก็ขอบคุณ พี่ๆปลาทองทุกท่านนะครับพี่ๆปลาทองของเราน่ารักทุกท่านเลย ที่ช่วย ดูคลิปดูโฆษณาช่วยพยุง กันมากระโตงกระเตงกระโตงกระเตงกันมาตั้งแต่ โอ้โยกไปโน่นย้ายมานี่โยกมานี่ย้ายมาโน่นจนมาเจอจุดที่มันลงตัว แล้วก็เหมาะสม ขอบคุณพี่ๆปลาทองทุกท่าน ที่ยังรักและเป็นห่วงพี่นัทกับพี่เพชรตลอดเด้อ โอ้ไม่มีคำไหนจะพูดเรามาถึงจุดนี้ได้ก็ ส่วนหนึ่งก็มาจากพี่ๆปลาทองของเรานั่นเองทุกท่านเลยน่ารักตลอด ไม่ว่าจะทำคลิปทำโฆษณาทำคลิปทำโน่นทำนี่พี่ๆปลาทองก็จะช่วยเข้าไปดู ให้ตลอด โดยไม่กดข้ามโฆษณาให้ เพราะว่าถ้ากดข้ามโฆษณามันก็คือ เราก็จะไม่ได้รายได้นะ พี่ปลาทองของเราเหนียวแน่นขอบคุณพี่ๆปลาทองจากใจจริงเด้อ พี่นัทมาถึงพี่นัทพี่เพชรมาถึงจุดนี้แล้วก็เด็กๆของเรามาถึงจุดนี้ได้ ก็โอ้ เชื่อว่าพี่ๆปลาทองทุกท่าน น่าจะภูมิใจกับพี่นัทกับพี่เพชรที่พี่เพชรสู้ไม่ถอย สู้จนถึงทุกวันนี้ ยังไงก็ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณพี่ๆปลาทองทุกท่าน น่ารักตลอด นี่เห็นไหม เห็นร้านแล้วก็ แค่รอวันเปิดร้านของเรา อันนั้นคือความสำเร็จของพี่ๆปลาทองทุกท่าน ที่ส่งน้องๆให้มาถึงฝั่งฝัน จากที่ร้องไห้กันมาหัวหกก้นขิดกันมาอูกระตงกระเตง ไปโน่นมานี่มานี่มาโน่นมีทั้งมาม่ามีทั้งไวไวมีทั้งโอ้ยผัดไทยมีทั้งหอยทอด มีทั้ง มีหอดในบักขามขัวไป นี่แหละมาถึงจุดนี้ได้ก็ขอบคุณเด้อขอบคุณจากใจจริงจากใจไทยอุดรครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ไม่ใช่ทีมปลาทองที่เข้ามาดูคลิปดูโฆษณาให้เราเด้อ ก็โอ้โหขอบคุณครับ ไปแล้วบ๊ายบาย พูดมากเดี๋ยว โอ้ยซึ้งอีกไปแล้วบ๊ายบาย